ทุกคนครับใครๆก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์เองได้ เพียงแค่ดูคลิปที่พี่หมีสอนครับ คลิปนี้เราจะไปดูรีวิวการติดตั้งปั้มโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับ โดยคลิปนี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับ เป็นผลงานการติดตั้งปั๊มด้วยตัวเองจากสวนของพี่ทองผลอำเภอ วารีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ปั๊มที่พี่ทองผลนำไปติดตั้งตัวนี้นะครับ จะเป็นปั้มซับเมอร์สโซล่าเซลล์ขนาด 1.5 นิ้ว 1 แรงม้า ใช้แผงโซลาร์เซลล์ 3 แผงนะครับ จากโรงงาน Handuro Thailand ครับ โดยพี่ทองผลนะครับทุกคนได้ดูคลิปที่พี่หมีสอนในการติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์แล้วก็พี่หมีมีการแจกคู่มือด้วย พี่ทองผลก็นำเอาคู่มือที่พี่หมีแจกในคลิปนั่นแหละครับไปลองติดตั้งด้วยตัวเองก็สามารถติดตั้งปั๊มโซลาร์เซลล์ได้ด้วยตัวเองจริงๆครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปรับชมผลงานการติดตั้งปั้มโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองจากสวนของพี่ทองผลกันเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร วันนี้ผมจะมารีวิว ปั้มบาดาล ของพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นปั้มHanduroนะครับ750 วัตต์ 1 แรงม้านะครับ ใช้แผง โมโน 400 วัตต์ 3 แผงนะครับ การติดตั้งง่ายนะครับ เป็นตู้ประกอบสำเร็จรูปจากทางบริษัทประกอบมาสำเร็จนะครับ คนที่ติดตั้งไม่เป็นก็สามารถติดตั้งเองได้นะครับ ดูครับHanduroนะครับHanduroครับ ประกอบชุดประกอบสำเร็จนะครับ ครับ มาดูน้ำนะครับ น้ำนะครับ ผมตอกลงบ่อนะครับ ให้มันไหลลงบ่อนะครับ ดูครับน้ำแรงแค่ไหนครับ นี่ครับน้ำนะครับ น้ำไหลนะครับ ไหลแรงมากครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นเวลา 11.30 น.นะครับ ครับ ก็ฝากถึงเกษตรกรนะครับ ที่ยัง มองหานะครับปั๊มน้ำ โซลาร์เซลล์นะครับ ผมขอแนะนำนะครับ แบรนด์ของ AEC แบรนด์ ทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นปั้มHanduroนะครับ อันนี้นะครับ หย่อนลึกได้นะ40 เมตรนะครับ ท่อออก1 นิ้วครึ่งนะครับ ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรและผู้ที่สนใจกำลังมองหา ปั๊มน้ำ บาดาลโซลาร์เซลล์อยู่นะครับ ทางทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ความดูแลนะครับ ให้ความดูแลอย่างอบอุ่นนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถติดต่อได้นะครับ ทางทีมงานบริการดีเยี่ยมเลยนะครับครับ วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับการติดตั้งปั้มโซล่าเซลล์ด้วยตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับก่อนจากกันวันนี้นะครับพี่หมีจะมาทำการสรุปสเปคของปั๊มรุ่นนี้นะครับว่ามีสเปคเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
ก็จะเป็นปั๊มนะครับ Submerse นะครับขนาดท่อออก 1.5 นิ้ว 1 แรงม้า 750 วัตต์ใช้แผงโซลาร์เซลล์ 3 แผงนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับค่า head ปั๊มอยู่ที่ 56 เมตรนะครับแล้วก็คิวน้ำอยู่ที่ 6 คิวนะครับก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะอ่านสเปคเพิ่มเติมพี่หมีขึ้นสเปคไว้ให้แล้วแคปหน้าจอเอาไปใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็ราคาของปั๊มนะครับพี่หมีขึ้นราคาปั๊มเปล่าไว้ให้ก่อนนะครับยังไม่รวมอุปกรณ์ยังไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็ราคาขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะครับสำหรับคนที่สนใจเซฟหน้าจอไปใช้กันได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับพี่หมียังจะมีคู่มือการติดตั้งปั๊มรุ่นนี้แบบง่ายๆด้วยตัวเองด้วยนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับสามารถติดตั้งโดยการใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell ก็ได้ 400 วัตต์ขึ้นไปต่ออนุกรม 3 แผงจะต่อผ่านเบรกเกอร์หรือจะต่อผ่านตู้คอมไบเนอร์กันฟ้าผ่าก็ได้ครับเอาละครับคนที่สนใจอยากจะติดตั้งปั๊มรุ่นนี้ด้วยตัวเองเซฟหน้าจอคู่มือการติดตั้งไปได้เลยนะครับ
และสำหรับคนที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถนะครับทักไลน์เข้ามาปรึกษากับทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เหมือนเดิมนะครับที่ไลน์ ID @AECBand นะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์การแอดไลน์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับและสำหรับคนที่สะดวกโทรศัพท์นะครับก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0844441494 ครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ